ความเหมือนกันของมนุษย์ มนุษย์เนี่ย มักจะคิดว่า ก็คือเขาจะคิดว่า มีความแตกต่างกันนะครับ แต่จริงๆแล้วมนุษย์เนี่ย มันเหมือนกันกว่าที่ ผมคิดหรือที่หลายๆคนคิดนะครับว่า มนุษย์จะชอบอยากที่จะแตกต่างกัน ทำอะไรให้แตกต่างกันอยาก มีอะไรให้มันไม่เหมือนกัน แต่มนุษย์เนี่ย มันเกิดตอนเกิดมาก็เกิดมาเหมือนกันแล้วใช่ไหม ความเท่าเทียมของมนุษย์มันก็คือสิ่งนี้ว่า มันก็เกิดมาเหมือนกันเกิดมาจากในครรภ์เหมือนกัน นะครับแล้วก็ โดยพื้นฐานแล้วก็จะมี อวัยวะ แขนขาอะไรเหมือนกันนะครับ ซึ่ง ก็เป็นอวัยวะที่ทุกคนมองเห็นได้นะฮะแล้วก็ เข้าใจได้ แล้วก็มีส่วนอวัยวะ ที่ผมจะพูดถึงอีก อวัยวะ ที่ทุกคนมีเหมือนกันอีกก็คือ อวัยวะที่มันมองไม่เห็นนะฮะ ซึ่งอวัยวะที่มองไม่เห็นเนี่ยครับมันก็เลย ทำให้มนุษย์เนี่ยนะคิดว่า ตัวเองไม่มีอันนั้น ฉันมีอันนี้ เธอมีอันนั้น นะครับ ซึ่งในความคิดเห็นส่วนตัวของผมเนี่ยคิดว่า มนุษย์มันก็มีอวัยวะที่มองไม่เห็นเท่าๆกันกับอวัยวะที่มองเห็นนะครับ คือไม่ใช่เท่ากันเลย คนก็เกิดมา มีความรักโลภโกรธหลงได้เหมือนกันเกิดแก่เจ็บตายได้เหมือนกัน รักโลภโกรธหลงอิจฉาริษยาได้ เท่าเทียมกันนะครับ เพราะฉะนั้น จริงๆแล้วมันก็เลยไม่ได้ต่างกัน แต่สิ่งที่ทำให้ต่างกันเนี่ย ก็น่าจะเป็นเรื่องของ กรรมของมนุษย์เลยครับที่ทำให้มนุษย์ มีความต่างกันในกรรม แต่จริงๆแล้วเหมือนกัน แต่ที่ต่างกันคือกรรม มีมนุษย์คนไหนไหมครับที่ไม่รู้จักคำว่าอิจฉาริษยาถูกไหม หรือว่าไม่รู้จักคำว่าเห็นแก่ตัวเนี่ย ก็คือทุกคนมันก็มีอวัยวะที่มองไม่เห็น มันก็จะโกรธมนุษย์ก็จะโกรธกันนะครับก็เป็นอวัยวะโกรธนะอวัยวะ ถ้าพูดให้มันเป็น เห็นภาพก็คือพูดว่าอวัยวะ ส่วนนี้โกรธ กล้ามเนื้อส่วนนั้นมันก็จะเกร็งนะกล้ามเนื้อส่วนโกรธเนี่ยมันก็จะ เกร็ง แล้วมนุษย์ เหี้ยนเนี่ย กล้ามเนื้อส่วนที่เงียนมันก็จะเกร็งใช่ไหมครับ มันก็เลยเป็นความมนุษย์มันก็จะเหมือนกัน แหละ มันก็เหมือนก๊อปปี้กันมาแต่เพียงแต่กรรมเนี่ยทำให้มนุษย์เนี่ยต่างกันที่กรรม แล้วเมื่อเหมือนกันแล้วเนี่ย และสิ่งที่เหมือนกันเนี่ยสิ่งที่เหมือนกันอีกของมนุษย์ก็คือมนุษย์สามารถที่จะ ตัดกรรมได้ นะครับ อันนี้ผมพูดเหมือนเดิมครับเหมือนเดิมเป็นรายการผมคือรายการ I don't นะครับ I don't know ก็คือพูดในฐานะที่ พูดเฉยๆนะครับ ถือซะว่าคุยกับเพื่อนในวงเล่าอะไรเงี้ย อีกอย่างที่มนุษย์มีเหมือนกันก็คือ มนุษย์ก็จะสามารถที่จะหลุดพ้นได้นะครับ มีเหมือนกันทุกคนมีเหมือนกันหมดหลุดพ้นได้เหมือนกันหมด คนที่บอกว่ามนุษย์ ไปชี้ว่าคนนู้นมันไม่มีทางที่จะ หลุดพ้นจากอะไรได้ไปชี้ว่าคนนู้นคนนี้ไม่สามารถหลุดพ้นจากอะไรได้ก็คือคนที่ คิดว่า คนอื่นมีไม่เหมือนตัวเองนะครับผม คิดว่าตัวเองมีมากกว่าคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยป่ะผมก็ไม่แน่ใจ หรือว่าคิดว่าไอ้คนนี้มันชอบไปบอกคนอื่นว่าทำอันนี้ได้ทำอะไรไม่ได้เนี่ย ไอ้คนพวกนี้มันก็จะคิดว่าคนอื่นมีไม่เท่าตัวเองนะฮะ ถูกไหม ถ้าในเมื่อถ้าคุณคิดว่า คนอื่นทุกคนเท่าเทียมกันเนี่ย แล้วมันจะทำไมมันจะไม่มีมันทำไมมันจะไม่ได้ล่ะ ซึ่งก็เข้าใจ ใน ว่ามันก็ต้องเป็นเรื่องของกรรมนะ จะได้ทำอะไรได้ไม่ได้มันก็เป็นเรื่องของกรรมที่คุณสร้าง กรรมก็คือ อย่างกรรมเนี่ยเหมือนเป็นกิริยา ของคุณ เป็นการกระทำของคุณนั่นแหละ อย่าง <coughs> ในความคิดเห็นผมก็คือ พระพุทธเจ้าก็เป็นมนุษย์นะใช่ไหมครับ แล้วอย่างที่ผมบอกว่ามนุษย์เนี่ยเท่าเทียมกันเหมือนกันนะเกิดมาเหมือนกันนะ ไม่ใช่ว่าไม่ได้พูดถึงเรื่อง ความมั่งมีอะไรเนี่ย แต่ทุกมนุษย์จะมีความมีสมองเหมือนกันแล้วก็มี ความรู้สึก ที่ หมั่นไส้คนได้เหมือนกันนะสามารถที่จะหมั่นไส้คนได้สามารถที่จะอิจฉาคนได้ สามารถที่จะ โกรธคนได้สามารถที่จะ หิวข้าวได้ ครับ และก็อย่างที่ผมบอกเหมือนพระพุทธเจ้าก็คงจะเป็นที่ว่า ถ้างั้นก็คงจะ สามารถที่จะ หลุดพ้นได้ อันนี้พูดเป็น เชิงหลักเหตุผล ตรรกะบางอย่างนะฮะแต่ว่าผมไม่ใช่คนที่ บรรลุแต่อย่างใด นั่นแหละครับ มนุษย์ก็ คงจะเหมือน กันนะครับที่สามารถ ที่จะหลุดพ้นได้นะ ก็คงไม่ใช่ เรื่องที่มัน เกินคาดหรือแปลก ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร แต่เพียงแต่เราไม่ได้ คิด หาหลักเหตุผลอะไรให้มันมากเท่าไหร่ แต่พอมาคิดแล้วเนี่ยมันก็จะมี มันก็จะ มีความเชื่อมโยงกับ หลายๆอย่าง อย่างเรื่อง หลุดพ้นเอ่ย เรื่องจักรวาลอะไรเงี้ย แล้วทำไมมันถึงเหมือนกันล่ะใช่ไหมครับ ทำไมมนุษย์ถึงเหมือนกันล่ะ ทำไมสิ่งที่แตกต่างต้องเป็นอย่างอื่น แต่มนุษย์ทำไมต้องเหมือนกัน และ มนุษย์เนี่ยเกิดความขัดแย้งเกิดสงครามมันก็เพราะว่าความ เหมือนกันของมนุษย์ มนุษย์เหมือนกันมันจึงเกิด สงคราม สงครามไม่ได้เกิดเพราะความต่างนะครับ สำหรับผมนะ มันเกิดเพราะความเหมือนนั่นแหละ ก็มันมีสิ่งเหล่านั้นนะที่พูดไปว่า รักโลภโกรธหลง อิจฉาริษยาเหมือนกันนะมันก็เลยเกิด อายไม่คนแต่สมมติมนุษย์เนี่ยก็สามารถที่จะอายได้เหมือนกันนะฮะ มันก็อยู่ที่กรรมของคุณอีกแหละว่าคุณจะ ขยับความอายไอวัยวะความอายของคุณหรือเปล่าเหมือนแขนขาคุณขยับได้ใช่ไหม คุณก็สามารถขยับอวัยวะความอายหรืออวัยวะ ความโกรธความเกลียดความอะไร ได้เหมือนกัน ถ้ามันต่างกันเนี่ยมันคงจะไม่มีปัญหาหรอกเหมือนหมากับคนเนี่ย หรือ ใช่หมากับคนเนี่ย มีใครไม่ไปอิจฉาหมาเนี่ยมันก็อาจจะมีนะ เฮ้ยหมามันอยู่บ้านใหญ่อะไรก็ไม่รู้นะครับผมแต่มันก็ไม่เท่าไหร่มันก็ไม่ได้แบบ หมั่นไส้เหมือนคนกับคนมันหมั่นไส้กันถูกไหมครับ คนกับหมามันก็มีนะไอ้ คนที่มัน อิจฉาแม้กระทั่งหมาเนี่ยใช่ไหม มันก็เป็น แต่หมามันก็ยังเป็นเหมือนคนเลย คนกับหมามันก็ยังอิจฉาริษยาได้เหมือนกันนะมันก็สามารถที่จะมีอวัยวะที่มัน มองไม่เห็นเหมือนกัน เพราะฉะนั้น ความรุนแรง อะไรต่างๆเนี่ยมันเกิดขึ้นจากความเหมือนกัน เดี๋ยวก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะฮะก็ นึกไม่ออกแล้ว นะครับผม เดี๋ยวอาจจะต่อเรื่องนี้กันต่อนะฮะไม่แน่เหมือนกันว่าจะทำไหม สวัสดีครับ